สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากับ CHAMP TRIAL อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเห็นมีแพ็คสุ่มตังอันใหม่นะครับ อันนี้นะครับ เหมือนกับเขาจะกำจัด จำกัดนะครับ ไม่ใช่กำจัด <laughs> จำกัดให้ซื้อได้คนละสิบแพ็คนะครับเดี๋ยวเราลงมาจัดสักสองแพ็คเลยนะ ลองดูนะครับ ว่ามันจะคุ้มค่าไหมครับ
จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้า รัก จึงทำให้เธอนั้นมองข้าม
เอามันอยู่ไหนวะเนี่ย
มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนะ
อ๋อมันไม่ได้สุ่มตังค์อ๋อมันให้ตังค์มา สามร้อย เอ็ม สองอันนะครับ แล้วก็ สุ่มนี่นี่นี่ เปิดทีเดียวเลยแล้วกัน สี่สิบเอ็ดล้านนะครับ แล้วก็ เก้าสิบห้าล้าน ก็เป็นร้อยประมาณร้อยสี่สิบล้านนะ แล้วก็อีกสามร้อย เป็นหกร้อยล้าน ก็เป็นทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าล้านเองนะ ก็ลองไปคำนวณเอานะครับว่าคุ้มไหม ก็คือเติมไปประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย แพ็คละเท่าไหร่สิบห้าหรือร้อยห้าสิบวะ เดี๋ยวค่อยไปคิดเนาะ แล้วก็ กล่องกุญแจทอง วันนี้เรามาตีบวกกันเล่นๆดีกว่าตีบวกพวกเซบิโอให้ขึ้นบวกสอง เนี่ยซื้อพิกฟอร์ดมาอย่างเยอะ อยากรู้มันจะติดไหม เห็น pro player เขาก็ตีกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลงมาตีกันบ้างนะ ถ้ามันฟุกติดเราถือว่าคุ้มมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดดวงดีเราก็จะติดนะครับ วันนี้เราก็พกดวงมานะฮะ แต่ไม่รู้ว่า ดวงที่เราพกมามันจะเพียงพอหรือเปล่า ต้องชนกี่ครั้งนะ กดเลยแล้วกันนะ เข้าไปกดเลย น่าจะมีโอกาส เฮ้ย ติดเฉยเลยอะ แค่วาร์ดี้เก้าสิบห้าเนี่ย โอ้โห หกสองติดแล้วอะ แค่สักเก้าสิบห้านะน่าจะแสนเนี่ย นี่ซื้อพิกฟอร์ดมาใหม่เยอะแยะเลยโอ้โห เตรียมบวกตั้งหลายรอบนะ โอ้โห โอเคครับ ถือว่าติดแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ในการตีบวกสอง แล้วก็ลองเอาไป adapt ใช้กันดูนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม